ช่วงเป็นแนวทาง
กลับเข้าสู่ช่วงเป็นแนวทางนะคะดิฉันขอไปสวัสดีอาจารย์จีระก่อนค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเบน
ท่านอาจารย์คะ พระเจ้าอยู่หัวเคยพระราชทานกระแสพระราชดำรัสสำคัญนะคะถือว่าเป็นหัวใจของปัญหาสามชายแดนภาคใต้เข้าใจเข้าถึง พัฒนา
ครับ
ก่อนจะถึงตรงนั้นดิฉันอยากให้อาจารย์ก่อนไปถึงปัญหาเนี่ย คำสามคำนี้นะคะอยากให้อาจารย์อธิบายขยายความหน่อยค่ะเข้าใจ
ก็ ทุกครั้งที่
ค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสเหล่านี้
ค่ะ
คนไทยมักจะ ไม่เข้าใจความลึกซึ้ง นะฮะ ท่านคงหมายความว่าเข้าใจนี่หมายถึงเข้าใจ
ปัญหาทั้งหมด
ความรู้สึกนึกคิด
ความรู้สึกนึกคิดค่ะ
ปัญหาวัฒนธรรม
ค่ะ
ปัญหา ศาสนาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะว่า อย่างข้อที่หนึ่งเนี่ยมันมาจากความหลากหลายไงใช่ไหมฮะ
ค่ะ
คือความหลากหลายของ
ชุมชนที่นั่นสังคม
สังคมเนี่ย ถ้าข้าราชการโดยเฉพาะข้าราชการตำรวจทหาร เขาไม่เข้าใจอ่ะใช่ไหมฮะก็นึกว่าคำว่าเข้าใจก็เข้าใจว่าจะต้องสงบอย่างเงี้ยไม่ใช่ มันจะสงบได้ไงในเมื่อมันมีความหลากหลายแล้วถ้าไม่ใช้ความหลากหลายให้เป็นประโยชน์เนี่ยมันก็จะเกิด
อืม
ภาษาอังกฤษเรียก conflict ความขัดแย้งนะฮะคราวนี้เข้าถึงเนี่ยหมายความว่า ตรงเนี้ยผมว่าเราอ่อนมากคือแต่ก่อนประชาชนเนี่ย จะเป็นสายข่าวให้ตำรวจทหารใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
วันนี้ปรากฏว่าประชาชนส่วนใหญ่ในภาคสามจังหวัดภาคใต้เนี่ยเป็นสายให้แก่อีกฝ่ายหนึ่งเลยเพราะฉะนั้นคำว่าเข้าถึงก็หมายความว่า เข้าถึงจิตใจของเขาอ่ะ
ของเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
ให้เห็นถึง
ความวิตกกังวลความ
ความ แล้วก็คำว่าเข้าถึงเนี่ย
หวาดระแวงความกังวลค่ะ
นอกจากเราไปเข้าถึงเขาแล้วเรายังหวังว่าเขาจะเป็นคนให้ข้อมูลข่าวสารใช่ไหมฮะเพราะว่าการข่าวของตำรวจทหารในปัจจุบัน ในสามจังหวัดภาคใต้เนี่ยต้องถือว่าล้มเหลวนะฮะ การเข้าถึงเนี่ยก็ต้องฝึกคนนะ
อย่างนี้ก็ต้องเกิดสำนึกที่จะร่วมฝ่าฟันปัญหาต่างๆไปด้วยคือต้องเกิดเองใช่ไหมอาจารย์
คือต้อง ก็ต้องฝึกคนที่ คือตอนนี้เนี่ย ก็มีคนก็พูดกันว่าปัญหาภาคใต้ของเราเนี่ย
ค่ะ
มันยังจบไม่ได้เพราะมีผลประโยชน์ทับซ้อนอยู่มากมายใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะแต่ว่าคำว่าเข้าถึงหมายความว่า ผลประโยชน์ต้องเป็นผลประโยชน์ของชาติใช่ไหมไม่ใช่ผลประโยชน์ของ
เป็นตัวตั้ง
กลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
ของ
มีสงคราม ขัดแย้งมากก็ทำให้ บางกลุ่มได้ผลประโยชน์มีผลประโยชน์ทางด้านยาเสพติดอะไรเงี้ย
ค่ะ
มีผลประโยชน์ทางด้าน ของเถื่อนอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ ทราบกันดีนะฮะแต่ว่า
ค่ะ
ก็ไม่มีใครกล้าที่จะพูดเหล่านี้นะฮะเพราะฉะนั้นตัวผมเองเนี่ย ถึงผมก็มีความรู้สึกว่าการที่เรามี คุณปกรณ์มาเป็นที่ปรึกษาของผมและมูลนิธิเนี่ยว่าจะทำให้
ค่ะ
งานทางด้านสามจังหวัดภาคใต้ของเราเนี่ยมีโอกาสมากขึ้นและตัวผมเองผมเป็นกรรมการ ของสภามหาวิทยาลัยสงขลาอยู่ด้วยนะฮะ
ค่ะ
ผมเคยได้เสนอ ในที่ประชุมสภามหาวิทยาลัยหลายครั้งนะฮะว่า อยากให้มหาวิทยาลัยสงขลาด้วยว่าวิทยาลัยเขตที่ปัตตานีอ่ะนะเบนเคยได้ยินใช่ไหม
ค่ะ เคยได้ยินอาจารย์เคยเล่าให้ฟังว่าอาจารย์ไปค่ะ
มีมหาวิทยาลัย เขตซึ่งมีนักเรียนมุสลิมอยู่ตั้ง 7-8 พันคนเนี่ย ให้เขามีบทบาทหรืออาจารย์มหาวิทยาลัยเนี่ย ได้ทำงานวิจัยเกี่ยวกับ การพัฒนาอาชีพนะฮะ การพัฒนาวัฒนธรรมต่างๆนะฮะเพราะนั้นการที่ ผมมีท่านอาจารย์ปกรณ์ซึ่งผมก็ ถือว่าเขาเป็นคนรุ่นใหม่แต่ว่า เป็น อาชีพเขาเนี่ยสถาปนิกแล้วก็มาทำธุรกิจ แล้วก็ใช้ชีวิตโดยไม่กลัวอยู่ที่นราธิวาสใช่ไหมฮะ แล้ววันนั้นผมเชิญเข้ามาประชุมที่ สุราษฎร์ ก็เห็นความมุ่งมั่น นะฮะ คนแบบเนี้ยคือคนที่จะเป็นกำลังสำคัญให้แก่ประเทศของเรานะฮะเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่างานของอาเซียน
ค่ะ
ที่สำคัญที่สุด แล้วก็งานของผมเนี่ยก็คือต้องสร้างความสงบ ในภาคใต้ให้ได้ใช่ไหม
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเรามีเพื่อนบ้าน เป็นมาเลเซียหรือมีเพื่อนบ้านเป็นเขมร
ค่ะ
แต่เรายังมีความขัดแย้ง ในชายแดนอยู่เนี่ยใช่ไหมฮะ มันก็ไม่รู้มีอาเซียนไปเพื่ออะไรเพราะอาเซียนมี อยู่3แท่งใช่ไหมแท่งเศรษฐกิจแท่งสังคมและแท่งความมั่นคง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ความมั่นคงก็คงจะหมายถึงความ สันติภาพอะใน
ค่ะ
นี้เพราะนั้น การที่ เราได้ริเริ่มความคิด กับคุณปกรณ์ในรายการนี้เนี่ยหวังว่าหนึ่ง ก็จะมีงานวิจัย ที่มันสะท้อนไอ้ 2R ของผม R แรกคือ reality R ที่2คือ relevant คืออยากให้มัน ทำวิจัยแล้วไปแก้ปัญหา3จังหวัดภาคใต้อย่างแท้จริงใช่ไหม เพราะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมลองคิดดูสิครับใน10ปีที่ผ่านมาเนี่ย เราเสียคน ตายไปเนี่ยประมาณเกือบ 6,000 คนบาดเจ็บหลายหลายหลายหมื่นคนนะ งบประมาณ10ปีที่ผ่านมา นอกเหนือจากงบประมาณประจำเนี่ยแล้วก็ไม่นับงบประมาณผูกพัน เพราะคนเมื่อนี้ไปเนี่ย อายุราชการเขาจะเพิ่มเพราะมันเป็น กฎอัยการศึกเนี่ยรวมๆกันแล้วเนี่ยใช้เงินไปแล้วประมาณ 400,000 ล้าน
ค่ะ
ปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยงบที่ทุ่มไปในภาคใต้เนี่ยแต่ละปีประมาณ 40,000 ล้าน แล้วก็สูญเสียมากมายไก่กองนะฮะมากมาย
สิ่งที่ดร.จีระคาดหวังเป็นสนใจเมื่อกี้อาจารย์พูดเรื่องการศึกษาอาจารย์ก็ลงไปในพื้นที่ถูกไหมฮะอาจารย์คาดหวังอะไรกับที่อาจารย์ลงไปช่วยหลายๆคนเนี่ยค่ะ
คือข้อแร กผมว่ามันก็เข้าทฤษฎี
ทฤษฎีไหนคะอาจารย์
3V ของผมเนี่ยคือ Value Diversity ใช่ไหม
3V ค่ะ
การศึกษาศาสนา
อืม
การมีงานทำเนี่ยมันต้องสะท้อนความเป็นจริงของเขาอ่ะ ยังไงเขาก็เป็นคน
ค่ะ
ไทยแต่มีเชื้อชาติมุสลิม
ค่ะ
อิสลามใช่ไหมฮะ แล้วตราบใดก็ตามความไม่มั่นคงทาง ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเนี่ยไอ้ธุรกิจมันก็ขยายไม่ได้อะมันจะต้องทำให้ความสงบ มันเกิดขึ้นซะก่อน
ค่ะ
แล้วจากนั้นคนที่เข้าไปบริหารจัดการเนี่ยก็ต้อง ยอมรับ ความหลากหลาย ที่มันเกิดขึ้นคนนี้เรียนมาทาง ศาสนาเราก็ต้องให้เขาเรียนแต่ขณะเดียวกันเมื่อเขาเรียนจบแล้วเขาก็ต้องมีงานทำอ่ะใช่ไหมไม่ใช่กลายมาเป็นวัยรุ่นซึ่ง ทุกคนก็คงทราบว่าวัยรุ่นบางกลุ่ม ใน3จังหวัดภาคใต้เนี่ยก็ถูกมอมเมาด้วย เขาเรียกอะไร
ยาเสพติด หรือว่าหลายๆอย่าง
ยาเสพติดแล้วก็ propaganda คือการ ชี้นำบางอย่างซึ่งมัน ทำให้เกิดความโกรธแค้นขึ้นมาเนี่ย
อาจารย์คะการที่จะคนที่จะน้อมนำ สิ่งที่พระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระราชดำรัสที่สำคัญเพื่อยั่งยืนเป็นแนวทางในการปฏิบัติแล้วเนี่ยดร.จีระอาจารย์จีระคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวขับเคลื่อนจริงๆเนี่ยเป็นข้าราชการคือเป็นถ้าในมุมเบนนะคะเบนก็มองว่าเป็นข้าราชการ แล้วก็สื่อก็ต้องช่วยขับเคลื่อนด้วยอันนี้ในมุมของเบนเองอาจารย์คิดว่าเป็นที่จะช่วยให้สังคมดีขึ้นไหมฮะอาจารย์
ก็ ผมว่า ใคร ก็ได้ที่
อยู่ในแผ่นดินนี้ที่จะช่วยอ๋อมีเป้าหมาย
มีเป้าหมาย ต่อประเทศ
ค่ะอาจารย์
ส่วนรวม และผมคิดว่ามันก็คงจะต้องใช้ทฤษฎี networking ของผมอะ
ค่ะ
ว่าถ้าประกรณ์ทำคนเดียวก็ไม่ได้ใช่ไหมก็ต้องมา networking กับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ต้อง network กับคนในกรุงเทพนะฮะ ต้องสร้าง แนวร่วมกับประชาชนนะฮะคือถ้าตราบใดก็ตามผู้ที่ไม่หวังดีหรือผู้ที่อยู่ตรงข้ามกับรัฐบาลเนี่ย ยังไม่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของ ผู้ก่อการต่างๆเนี่ย ทหารตำรวจก็ไม่พอใช่ไหม
ค่ะ
เพราะว่ามันไม่มีสายข่าวอ่ะใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นผมคิดว่า ถ้าจะให้ผมทำเนี่ยผมก็อาจจะเริ่มต้นแบบ youth camp อ่ะใช่ไหมฮะ มุสลิมครึ่งหนึ่งแล้วพุทธครึ่งหนึ่งผมเคยเสนอรัฐบาลไปให้ทำที่หาดใหญ่
ค่ะ
เพราะช่วงแรกผมไม่กล้าไปทำก็เอาครู เขาเรียกครูอุสตาดนะครูก็มาเรียนกับครู สามัญอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะแล้วครูสามัญแทนที่จะสอนวิชาเฉพาะทางด้าน สามัญเนี่ยก็ให้สอนวิชาท่องเที่ยว วิชาเกี่ยวกับอุตสาหกรรมวิชาประมง วิชาก่อสร้างวิชาเกษตรที่ภาคใต้เนี่ย ท่านผู้ชมครับ เฉพาะลองกองอย่างเดียวเนี่ยปีหนึ่งก็เททิ้งเป็นหมื่นหมื่นล้านนะ
อืม
เพราะมันเข้าไปเก็บไม่ได้อะใช่ไหมตันหยงมาดอะไรเนี่ยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ คือทุกคนวิตกกังวลค่ะ
เพราะนั้น ศักยภาพของเศรษฐกิจในภาคใต้เนี่ยมหาศาลเลย
ค่ะ
ไม่นับท่องเที่ยวอ่ะใช่ไหมซึ่ง ใครๆก็รู้ว่า3จังหวัดภาคใต้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่สวยงามที่สุด
ค่ะ
แห่งหนึ่งผมน่าจะพูดว่าของโลกเลยนะ เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าวันนี้ก็ถ้าไม่มีคุณปกรณ์เนี่ย รายการนี้เฉพาะวันนี้ก็คงทำยากนะฮะ เพราะไม่รู้จะไปเชิญใครมาออกอะใช่ไหม
ค่ะ
แต่เมื่อคุณปกรณ์ได้มาอยู่ในวงจรของการทำงานของผมแล้วเนี่ย ผมก็ต้องให้กำลังใจ
สิ่งที่อาจารย์จีระพูดเมื่อสักครู่เป็นคำพูดที่มีคุณค่านะคะไม่ว่าจะเป็นอาจารย์จีระคุณปกรณ์หรือข้าราชการหรือประชาชนในขวานทองเล่มนี้ช่วยกันนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์จีระมากๆค่ะที่ให้ความรู้อย่างสูงยิ่งค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวพักก่อนเดี๋ยวกลับมาพบกันช่วงหน้าค่ะ ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะช่วงนี้ไปฟังแนวคิดดีๆของอาจารย์จีระนะคะว่าอาจารย์มีแนวคิดอย่างไรเกี่ยวกับการพัฒนาคนค่ะ Diversity คือความหลากหลายที่รวมกันทั้งสังคมวัฒนธรรมศาสนาการแก้ไขปัญหา3จังหวัดชายแดนภาคใต้ต้องรู้จักบริหารความหลากหลายเพื่อให้เกิดมูลค่าเพิ่มค่ะ เข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะคะทั้งหมดนั่นคือรายการคิดเป็นก้าวเป็นกับดร.จีระดิฉันเบญจพรและทีมงานลาสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ